สวัสดีค่ะ ไปตามแพรรี่นะคะ วันนี้นะคะแพรอยู่ที่ทุ่งนานะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ลมเย็นของหน้าหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แพรมาอยู่เทพสถิตหลายวันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แพรจะกลับบ้านแล้วค่ะ แพรก็เลยมาเก็บนะคะ พวกผักต่างๆนะคะ เพื่อจะไปกินที่บ้านนะคะ แพรมาที่ชัยภูมิใช่ไหมคะ เดี๋ยวแพรจะกลับเพชรบูรณ์แล้วนะคะ วันนี้เลยพาเข้ามาในสวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อจะมาเก็บของไปกินค่ะ ไปดูกันนะคะ
แพรมาเก็บถั่วนะคะ เดี๋ยวแพรจะกลับบ้านแล้วนะ อืม อืม ถั่วถั่วถั่ว ทุกคนได้ยินเสียงกังหันไหม ดังปุ๊บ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  โอเค แถวนี้มีเยอะนะคะทุกคน อืม มันซ่อนอยู่ในหญ้านะคะทุกคนต้องดูดีๆ มันสีเดียวกับหญ้า งามเนาะ เห็นไหม มาเอาตะไคร้ค่ะทุกคน ใหญ่เนาะ งามจ้ะ นี่มีตัวคือเยอะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะกลับบ้านแล้วนะคะ แพรมาเก็บมะละกอนะ ลูกใหญ่มาก โอ้ มีหอยดูดิ หอยเต็มเลยอ่ะ โอ้ โอ้ ใหญ่มาก มาตัดกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า
โอเคนะ
โอ้โห ได้ไหม ได้ไหม ชวบ ว้า ได้แล้วค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ จะเอากลับบ้านนะคะ
อ่ะเดี๋ยวไปเฉาะหวี
และก่อนกลับนะคะ แพรก็จะมาสีข้าวหอมมะลิไปกินที่บ้านนะคะ นี่คือข้าวหอมมะลิของเทพสถิตนะคะ บ้านน้องสาวนะคะ เขาจะมีนาข้าวนะคะ แล้วก็มีเครื่องสีข้าวไว้สีกินในภายในครัวเรือนนะคะไอ้เจ้าเครื่องนี้ดีมากๆเลยนะคะ เราก็ได้กินข้าวที่สีใหม่ตลอดเวลานะคะ และที่สำคัญนะคะ เวลาเราไปสีที่โรงสีนะคะ เราจะได้แต่ข้าวสารกลับมาใช่ไหมคะ แต่เวลาเราสีข้าวเองนะคะ เราจะได้ข้าวปลายนะคะ แล้วก็ข้าวเปลือกนะคะ แล้วก็ลำข้าวกลับมาด้วยนะคะ ส่วนนี้นะคะเราสามารถไปเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีสัตว์เราก็ขายคนอื่นได้ ส่วนนี้ก็ได้เป็นกำไรของเราซะด้วยนะคะ เจ้าเครื่องนี้นะคะ สีข้าวได้เม็ดข้าวได้สวยมากเลยค่ะ ความละเอียดก็เราก็สามารถปรับได้นะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่แพรมาเที่ยวน้องสาวแพรก็จะได้ข้าวหอมมะลิใหม่ๆไปกินตลอดเวลาเลยค่ะ วันนี้แพรก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากก่อนที่แพรจะกลับบ้านนะคะ ข้าวหอมเทพสถิตค่ะ
เด้อบ๊ายบายจ้า กลับแล้วค่ะ กลับแล้วนะคะ พี่แอนไปแล้วนะ
และวันนี้แพรก็จะเดินทางกลับเพชรบูรณ์นะคะ ไว้มีโอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเที่ยวหาน้องสาวใหม่นะคะ